สวัสดีค่ะเพื่อนๆคะสัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ที่ 4 เราจะให้เพื่อนๆชมสัปดาห์ที่ 3 เข้าสัปดาห์ที่ 4 นะคะ ในการปรับตัวของน้องมุกค่ะ เป็นน้องไข่มุกที่เรารับเลี้ยงเพื่อนๆคงจำได้ดีนะคะ นี่เป็นเวลาเช้าหลังจากที่เขากินข้าวกันแล้ว เขาก็มานั่งเล่นกันนะคะ ส่วนพี่น้ำเงินยังนั่งอยู่ใกล้ๆกระบะทรายอยู่เลยกำลังจะไปเข้าห้องน้ำค่ะ นี่ก็คือภาพของน้องไข่มุกนะคะ ดูเขาโตๆขึ้นมาก พาเขาไปรับวัคซีนเพิ่มหนักประมาณ 3 ขีดขึ้นนะคะ นี่ก็เป็นพี่ทองเอกนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆติดตามชมเลยนะคะ ถึงพัฒนาการของเขาค่ะ ถ้าอยากจะติดตามได้ด้านล่างเลยนะคะ ขอให้ชมคลิปได้ประมาณสัก 3 นาทีก่อนนะคะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงเข้าสัปดาห์ที่ 3 แล้วนะคะ น้องเขาก็สามารถกินข้าวรวมกับพี่ๆได้ เพราะเราเอาออกมาใกล้ๆ เป็นเรื่องที่เราทำเองโดยประสบการณ์ตรงเลยนะคะ ตอนนี้พี่ทองเอกก็จะมีห่อน้องนิดนึง เวลาน้องเข้าไปใกล้นะคะ ตอนนี้มุกก็ได้นอนเล่นแล้วค่ะ นี่เป็นสัปดาห์ที่ 3 นะคะ เหมือนแม่ลูกกันเลย บางทีพี่สร้อยก็อารมณ์ดีค่ะ บางทีพี่สร้อยก็จะหงุดหงิดกับน้อง เหมือนเขาได้ยินเสียงนกหน้าบ้าน นั่งเฝ้าละ เฝ้าพี่สร้อยละ ไปกินน้ำแก้เขิน พี่สร้อยเล่นกับน้องเป็นไงคะลูกหืม หืม นี่ก็เป็นน้องไข่มุกนะคะ น้องเล็กสุดเลย ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามาชมน้องแมวตัวใหม่ค่ะ ขอบคุณที่สนับสนุนเรานะคะ ขอบคุณที่ไม่กดข้ามโฆษณานะคะ ขอพระเป็นเจ้าอวยพรทุกท่านนะคะ ขอให้สัตว์เลี้ยงทุกตัวมีความสุขสุขภาพดี และเพื่อนๆทุกคนเช่นกันนะคะ เดินทางปลอดภัยค่ะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ อย่าลืมกดติดตามด้านล่างนะคะ สวัสดีค่ะ Thank you for watching and see you later. ขอบคุณค่ะ